สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงนะครับ exploratory factor analysis ในโปรแกรม LISREL เวอร์ชัน12 นะครับ สำหรับการวิเคราะห์องค์ประกอบเชิงสำรวจนั้นนะเป็น basic พื้นฐานอย่างหนึ่งในการวิเคราะห์ SEM นะครับ ในการวิเคราะห์ factor analysis นั้นนะครับแต่เดิมเรียกว่า factor analysis นะครับ พอภายหลังเนี่ยมีการนำมาใช้ใน SEM ก็มีการปรับเปลี่ยนชื่อเลือกชื่อในชื่อเรียกนะครับ เป็น 2 ตัวก็คือ exploratory factor analysis ก็คือ factor analysis เดิมนะครับ แล้วก็ confirm factor analysis นั้นก็คือ เป็นการนำเอา factor analysis มาใช้ใน SEM นะครับ ในส่วนของมาตรวัด สำหรับ factor analysis เดิมนั้นนะครับมีวัตถุประสงค์เพื่อยุบมิติข้อมูลให้ลงนะครับ จากจำนวนมากๆ ให้เหลือน้อยลงเป็นตัวแทนนะครับ ดังนั้นนะ แนวคิดเดิมนั้นก็จะเป็นลักษณะของข้อมูลที่เป็นค่าต่อเนื่องนะครับ ยกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะ เป็นค่าต่อเนื่องนะครับ เป็นข้อมูลกาญจนบุรีสำรวจครัวเรือน เกี่ยวกับจำนวนสมาชิกในบ้าน แปลงที่ดินที่ถือครองจำนวนเด็กนักเรียน การบริโภคนะครับหนี้สินการบริโภค หนี้สินรถยนต์หนี้สินนะครับ แล้วก็เงินส่งกลับ แล้วก็อายุหัวหน้าครัวเรือนนะครับ อันนี้เป็นตัวข้อมูลที่เป็นค่าต่อเนื่องนะ เราต้อง define ตัวแปรเป็นค่าต่อเนื่องก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ค่อยมาที่นะครับ statistic เลือก exploratory factor analysis นะครับ ก็นำตัวแปรทั้งหมดใส่เข้าไปนะครับ ก็แต่เดิมเป็น maximum likelihood factor analysis นะครับ ก็รันได้เลยนะ ผลก็ออกมาแล้วนะครับ เป็น factor analysis แบบ เป็น exploratory factor analysis นะครับ เป็นการวิเคราะห์เชิงสำรวจเกี่ยวกับข้อมูล นะครับว่าสามารถจัดกลุ่มได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ แต่ว่า เรานั้นนะครับ บางครั้งเอามาใช้ในการตรวจสอบข้อมูลว่าข้อมูลนั้นมีการจำแนกได้ดีไหมนะครับ ในกรณีวิเคราะห์ ข้อมูลก่อนที่จะวิเคราะห์ CFA นะครับ ในลักษณะนี้ แต่ว่าใน LISREL นั้นนะครับจะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับเป็น EFA สำหรับ Ordinal Scale ซึ่งข้อมูลในการสำรวจส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ Ordinal Scale เพราะว่าเราถามเจตคติทัศนคติความรู้สึกนึกคิดนะครับ ก็จะแบ่งเป็นระดับเช่น Likert Scale 5 อันดับ 7 อันดับอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมี ชอบมากชอบชอบปานกลางชอบไม่ค่อยชอบไม่ชอบมากที่สุดอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นความรู้สึก 5 อันดับนะ6อันดับ 7 อันดับแล้วแต่ส่วนใหญ่ก็จะนิยม 5 7 10 นะครับ ก็แล้วแต่ผู้วิจัยนะครับ ตัวนี้นะครับ กรณีข้อมูลที่เป็น อะไรครับ ordinal scale ก็ต้องเปลี่ยนข้อมูลหน่อยนะครับ เปลี่ยนเป็นผมเปลี่ยนเป็นตัวนี้ครับ 7 ระดับนะครับ ข้อมูลนะครับ 7 ระดับ ก็วิเคราะห์ไปที่ analyze นะครับ ตัวนี้จะต้องกำหนดเป็น ordinal scale ก่อนนะครับ data define ตัวแปร นะครับ เลือกมา 1 ตัวแล้วก็เป็น variable type เลือกเป็น ordinal นะครับ apply to all แล้วก็ตอบโอเคครับ save 1ครั้งแล้วก็ run ได้เลยนะครับ เมื่อกี้นี่เป็น EFA ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็น EFA สำหรับ ordinal scale นะครับ มาตรวัดข้อมูลชุดนี้เป็นมาตรวัด 5 อันดับนะครับ 5 อันดับก็คือ 1 2 3 4 5 นะ จะเห็นว่าเป็นจำนวนเต็ม 1 2 3 4 5 นะครับ ดังนั้นก็นะครับเราก็จะใช้เป็น EFA สำหรับ ordinal scale นะครับ ตัวข้อมูลก็ดึงเข้าไปนะครับ ถ้าเราวิเคราะห์เป็น EFA เฉยๆ ก็ไม่ต้องใส่จำนวน factor ก็ได้นะครับ การ run นะครับอาจจะดูที่ eigen value ว่าจัดได้กี่กลุ่มนะครับ บางครั้งอาจจะไม่ตรงกับที่เราต้องการ เพราะตัวนี้มี 7 construct นะครับ ผมก็ run ไปก่อน ซึ่งการ run ด้วย 7 construct บางครั้งอาจจะไม่ตรงนะครับ เพราะว่าอันนี้มันจัดด้วยข้อมูลนะครับ นะครับตัวนี้เห็นได้ 6 ครับ มันจัดได้ 6 นะครับ จริงๆแล้วมี 7 นะครับ เราลอง run ใหม่นะครับ เราลอง run ใหม่ ถ้าเราบอกว่ามัน 7 นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ ดูก่อน ว่าไอ้6กลุ่มนะมันจัดยังไงนะครับ เราก็จะเห็นว่าอันนี้คือกลุ่มที่ 1 นะครับ ตัวนี้ข้อมูลชุดนี้จะมีปัญหาตรงที่ ตัว 2 ตัวแปรนี้นะครับ จัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ มันไม่จำแนกนะครับ มันถูกจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันใน factor ที่ 6 นะครับซึ่งไม่ถูกต้องนะ แล้วก็นะครับ run ใหม่ ทีนี้ระบุไปเลยนะครับว่า 7 นะครับ เพราะว่าเรามี 7 construct แล้วก็ดึงตัวแปรเข้าไป ตอบโอเคนะครับ อันนี้นะครับเราระบุ 7 องค์ประกอบนะครับ 7 factor ที่จะเห็นว่าตัวนี้นะครับ แยกองค์ประกอบกันแล้วนะครับแยกองค์ประกอบแล้วตัวนี้ก็ นี่ครับ7องค์ประกอบนะ ทีนี้มาดู ที่ factor loading ครับ Promax factor loading อันนี้ก็คือ 1 ตัวนะครับ นะครับไม่อยู่ในกลุ่มเดียวกันและ 2 ตัวนี้นะครับ ถัดมาตัวนี้ เราดูที่ตรงนี้ดีกว่า ผมดูที่อันนี้ Varimax ครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่องค์ประกอบที่ 5 นะครับ ส่วนองค์ประกอบที่ 6 เป็นตัวนี้ นะครับ นะตัวนี้องค์ประกอบที่ 6 อันนี้เป็นอยู่ที่องค์ประกอบที่ 5 ส่วนตัวสุดท้ายนั้นอยู่องค์ประกอบที่ 7 ครับ ก็แยกกันแล้วนะครับ ก็แยกถูกอยู่นะครับ อันนี้ก็อยู่ในองค์ประกอบที่ 1 นะครับ ส่วนตัวนี้อยู่องค์ประกอบที่ 3 นะครับ ตัวนี้นะครับอยู่ที่องค์ประกอบที่ 4 นะครับ จัดกลุ่มถูกอยู่ องค์ประกอบที่ 5 หรือว่าไม่ใช่สิ อยู่องค์ประกอบที่ 2 ส่วนตัวนี้ก็อยู่ที่องค์ประกอบที่ 6 นะครับ ที่ 6 ก็จัดกลุ่มถูกต้องครับอันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์ exploratory factor analysis นะที่มีสเกลการวัดเป็น ordinal scale นะครับ อันนี้ก็คือการวิเคราะห์นะครับตัว EFA นะครับ มี 2 ตัวมี 2 choice ตัวแรกนั้นนะครับเป็นแบบ factor analysis แบบดั้งเดิมที่มีค่าต่อเนื่องนะครับ ส่วนถ้าตัวมาตรวัดของเราเป็น ordinal scale นะครับ อย่างเช่นไปทำ survey ถามความรู้สึกนึกคิดมี 7 ระดับ 5 ระดับนะครับ เรียงลำดับตามความรู้สึกนะครับ จะเรียกว่าเป็น ordinal variable นะครับ ก็ต้องใช้ตัวนี้นะ แต่ถ้าเกิดตัวข้อมูลของเราเป็นค่าต่อเนื่องนะครับ อย่างเช่นจำนวนเงินความสูงอะไรเป็น continuous นะครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ก็เลือกดู 2 อันนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น PCA นะครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆ ผมได้ใน 2 ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องเป็นภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องเป็นภาษาไทย ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ